การแข่งวันนี้นะครับเป็นการแข่งค่อนข้างถือว่าเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรครับ คือทำให้นักกีฬาบางคนขนาดซ้อมมาดีๆแล้วเนี่ย คิดว่าตัวเองแบบว่าชัวร์ละแต่ถ้าเกิดพอ ถึงการแข่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราควบคุมอารมณ์จิตใจของเราไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ การยิงมันสูญเสียอาการไปได้ฮะ จริงๆอ่ะ ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะ แต่คือการยิงมันไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
อ้าวทำไมใจเต้นเร็วขนาดนี้
Crawling back to you. Ever thought of calling when you're out of view? 'Cause I always do. Maybe I'm too busy being yours to
และการแข่งขัน Thailand Princess Cup สองพันสิบสี่ ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับอย่างเป็นทางการ
ผมชื่อชาญชัยประทีปวัฒนวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อดาว ก็เป็นสมาชิกของชมรม Thailand Outdoor Archery Club หรืออีกชื่อว่า TOAC แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วย เป็นนักกีฬาของชมรม แล้วก็ เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่สองสมัย สมัยแข่งซีเกมที่อินโดนีเซียเมื่อสองปีที่แล้ว กับแข่งที่พม่าเมื่อปีที่แล้วสำหรับการแข่งขันยิงธนู Thailand Princess Cup ปีนี้นะครับ เรามียอดคนสมัครเนี่ยประมาณ สามร้อยแปดสิบ คน ก็ ต้องรับสมัครรับรายชื่อ แล้วก็จัดแยกประเภทให้เรียบร้อย แล้วก็ จัดรอบให้นักยิงธนูแต่ละประเภทเนี่ย แข่งกัน แล้วก็จัดว่าใครยิงเป้าไหนยังไง
Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know
มาเจอกับน้องๆจากไหนคะสมุทรสาคร ชื่อทีมไหมมีชื่อทีมไหม มีค่ะสาคร Archery ค่ะ สาคร Archery วันนี้มากันกี่คนเอ่ย มากันแปดคนนะแปดคนค่ะ อ้าวทำไมเหลือหกอีกสองคนเขาไม่ครบเราแล้ว เขาไม่แข่งอ๋อเขาไม่แข่งอยู่ นี่ซ้อมมาดีหรือยังซ้อมมาดีหรือยัง ซ้อมดีแล้วค่ะ นะโอเคงั้นเดี๋ยวให้กำลังใจน้องๆเลยค่ะ
Know what time it should.
นี่ลงรอบสองหรือสามกันคะ สองใกล้จะแข่งแล้ว สู้ๆค่ะ
การแข่งยิงธนูครั้งนี้ก็จะแบ่งตามประเภทธนูนะครับ หลักๆก็คือมีเรามีธนูสามประเภท ก็คือธนู compound ธนู recurve แล้วก็ธนู traditional สำหรับธนู compound กับธนู traditional เนี่ยก็จะมีแค่รุ่น open โดยแบ่งเป็นชายกับหญิง แต่สำหรับธนูประเภท recurve เราจะมีแบ่งเป็นรุ่น open แล้วก็แบ่งเป็นรุ่นมหาวิทยาลัย แบ่งตามอายุอายุไม่เกินสิบแปดปี แล้วก็อายุไม่เกินสิบสองปี นักยิงธนูของแต่ละประเภทเนี่ยก็จะต้องมายิงธนูเก็บคะแนนกันหนึ่งสกอร์ ซึ่งคะแนนเต็มเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยคะแนน จะเป็นการยิงธนูทั้งหมดสามสิบลูก โดยแบ่งออกเป็น สิบชุด ชุดละสามลูก ก็จะเป็นสามสิบลูก คะแนนเต็มก็จะเป็นสามร้อยแต้ม เราก็จะเอาคะแนนที่นักธนูยิงได้ตรงนี้เนี่ย มาจับคู่กัน จับคู่กันดวลในวันอาทิตย์ โดยที่คนที่ยิงธนูได้ดีที่สุด ได้คะแนนสูงสุดก็จะเจอกับคนที่ยิงคะแนนได้น้อยที่สุด แล้วก็จับไขว้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่วันอาทิตย์เนี่ยเราจะไปดวลกัน คนที่แพ้ในวันอาทิตย์ก็จะตกรอบ คนที่ชนะก็จะไปเจอกับคู่ที่ชนะข้างๆเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
If this feeling flows both ways, was sorta hoping that you'd stay. That the night crawling back to you. Ever thought of calling when you've had a few?
วันนี้คือน้องมา
ไม่เหมาะกัน
ครับผม
วันนี้ลงรุ่นอะไรครับผม
รุ่นอา recurve มหาลัยชายครับผม
อย่างเดียว
ใช่แล้วเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อย่างเดียวเลย มันเอาพี่นึกว่าจะกวาดหมดทุกรางวัลเลย
ไม่ไหวนะ
แล้วเป็นไงเตรียมตัวมาดีหรือยัง
ดีก็ได้ครับดีดีแล้วกันดีดีมากเลย
ดีก็ได้โอเค เดือนหนึ่งซ้อมกี่วันดีงี้ดีกว่า
เอาเดือนล่าสุดหรือเดือนก่อนหน้านี้อ่ะ
โอ้โหซ้อมเดือนละวันใช่ไหม
ถ้าเดือนก่อนหน้านี้เดือนละวันถ้าเดือนล่าสุดนี้ทุกวันเลย
โอ้ทุกวันวันละสามลูกค่ะ
สิบแล้วกัน
โอเคก็ไม่ได้กันเดี๋ยวจะลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาใจช่วยน้องบาสด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะเราสัมภาษณ์คุณลูกไปแล้วตอนนี้เรามาสัมภาษณ์คุณแม่คุณพ่อที่สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วได้ข่าวว่าเป็นประวัติการเลยที่พี่ปูลงครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครั้งสุดท้ายที่ยิงนี่น่าจะปีห้าสามอะค่ะ
มีหน้าเราเปิดออกไปตอนนี้ฝนตั้งเขามาแล้วนะคะพายุจะเข้า
แน่นกันทุกคนนะคะคืองงมากค่ะ
คือหนูไปสนามทุกวันหนูไม่เห็นพี่ปูจับธนูเลยนะ
ที่ตัวผู้ต่อสู้รู้ฝีมือค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เป็นความกรุณาอย่างยิ่งยวดนะคะไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะอับอายพ่ายแพ้ไว้
ค่ะ
อันนี้เอาใจช่วยพี่ปูอีกคนนะคะ
วิชาลับมาในถ้ำ
ขอบคุณมากค่ะ
ในแง่ของกีฬานะครับ ผมชอบธนูตรงที่ว่าเสน่ห์ของมันเนี่ยคือมันเป็นกีฬาที่วัดใจกันจริงๆ คือในการฝึกฝนเนี่ยมันก็เหมือนกับกีฬาทั่วๆไปคือเราก็ต้องฝึกขั้นพื้นฐานฝึกวิธีการยิงที่ถูกต้องฝึกการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้อง จนพอถึงเรายิงจนเข้าสิบได้แล้วเนี่ย คนอื่นก็ยิงเข้าสิบได้เหมือนเราแต่พอเราไปแข่ง มันก็จะอยู่ที่ใจแหละครับว่า ใครจะเกิดอาการวอกแวกใครจะเกิดความไม่มั่นใจความกลัวขึ้นก่อนกันสำหรับคนที่สนใจในกีฬายิงธนูนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยคือตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมี ข้อมูลอยู่ค่อนข้างเยอะ มีคนโพสต์เกี่ยวกับ basic ประเภทของธนูแต่ละอันว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงก็สามารถง่ายๆเลยคือไป search หาอ่านทำความเข้าใจกันก่อน แล้ว ถ้ารู้สึกว่าสนใจรู้สึกว่าชอบก็ สามารถมาลองยิงธนูได้ที่ร้าน Archery Thai ได้ครับก็เป็นร้านยิงธนูที่ ครบวงจรมีสอนตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงระดับนักกีฬามีอุปกรณ์ตั้งแต่ระดับ เริ่มต้นจนถึงระดับมืออาชีพใช้ก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้ครับ
ช่วง Riding Tips นะครับ สนับสนุนโดย Kawasaki Motoholic นะครับ สัปดาห์นี้ผมกับพี่ด้าจะมาพูดถึงเรื่องการนั่งขับขี่ให้ถูกต้องนะ
ท่านั่งในการขับขี่
ใช่ครับ
อ่า
เป็นยังไงฮะ
เริ่มแรกต้องนั่งให้สบายก่อนนะครับผมเราไม่เกร็งตัวหลังตามสบายนะครับผมจัดท่านั่งเริ่มแรกเข่า เข่าคนขับขี่เนี่ยจริงๆต้องหนีบถังไว้ไม่ใช่กลาง นะครับผมหนีบถังไว้ ขานะครับผมชี้ไปด้านหน้านะครับผมไม่ใช่ไม่บานออกอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมชี้ไปด้านหน้า อยู่ที่ว่าจะยกขึ้นมาอย่างนี้หรือว่าจะวางตามสบายแบบนี้ ครึ่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ครึ่งเท้านะครับผมทั้งสองข้าง เวลาเราจะใช้เบรกหรือจะใช้เกียร์เราค่อยขยับขึ้นมาใช้แล้วเราก็เก็บกลับมา มือครับผม จับแฮนด์ในลักษณะของ V grip V grip เป็นยังไงจับเหมือนจับไม้แบตจับไม้เทนนิสจับไม้กอล์ฟ
อืม ใช่ครับ
ครับผม เวลาเราจะเช็คว่าเราจับถูกไม่ถูกเนี่ย นะครับเวลาเราบิดคันเร่งอ่ะ เราจะบิดเฉพาะท่อนแขน อ่าเราจะไม่ได้บิดไปทั้งแขนทั้งตัวอย่างนี้อันนี้ผิดนะครับผมถ้าเราจับถูกจะเป็นลักษณะ V grip บิดเฉพาะ นะครับแขนอยู่ในลักษณะที่ งอ เราจะไม่จับรถแขนตึงเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราขี่ไปเนี่ยเราตกหลุมนะครับผมถ้าเราตกหลุมเราตกอะไรเนี่ยแขนเราตึงเราจะกระแทกอัดเข้ากับตัว
อืมครับ
นะครับผมหรือเวลาเราเนี่ยครับตกหลุมเราจะได้มีจังหวะเป็นจังหวะโชกที่ลุกได้
ครับ
นะครับผม อ่าต้นถ้าเราจะเช็คว่าเราขี่ถูกท่าหรือเปล่า
ครับ
นะครับผมตีปีกอย่างนี้ ถ้าเราตีปีกอย่างนี้ได้แสดงว่าเราไม่ได้เกร็ง
อืม
อ่าครับผมเนี่ยแสดงว่าถูกท่า
แต่ไม่ใช่ท่าอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ท่าอย่างนี้นะ
อันนั้นอันนั้นจะเห็นตามวิภาวดีตอนกลางคืนท่านี้นะครับผม อ่าท่านั่งเบื้องต้น
มีอย่างหนึ่งผมสงสัยมากเลยคือเราต้องให้เป้าเราติดกับถังไหม
จริงๆไม่จำเป็นหรอกครับผมไม่จำเป็นต้องเข้าไปอัดขนาดนั้นนะครับผม
ไม่ต้องเนาะ
อยากรู้ว่าเรานั่งถูกท่าไม่ถูกท่าตำแหน่งตัวนี้เรายืนครับแล้วเราก็นั่งลงไป อ่ายืนนะครับยืนแต่เราจับแฮนด์ด้วยเราจะไม่ยืนแบบนี้อันนี้จะพบได้ในสตันยืนนะครับผมแล้วก็ลองนั่งลงไปใหม่ให้สบาย อ่าเนี่ยแหละครับคือท่านั่งที่ถูกงอแขน
อืม ครับ จริงๆเราควรเข่าเนี่ยเราควรชิดกับตัวถังรถไว้เลยนะ
หนีบหนีบครับจำไว้ว่ายังไงเราต้องหนีบถังไว้เพื่อให้ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไป ใช้ balance เดียวกับตัวรถ
อืมเพราะจริงๆเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยคือตัว ตัวลำตัวเราที่เข่าเราหนีบกับรถเนี่ยเป็นตัวบังคับให้รถเลี้ยวได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
เราจะใช้เฉพาะท่อนไหล่ท่อนบนใช้หน้าใช้ตามองอ่าครับผมใช้เฉพาะท่อนบนในการ เวทน้ำหนักให้รถไปทางไหนแค่นั้นเอง
อืม
อ่า
โอเคครับคุณผู้ชมที่ผ่านไปเป็นเพียง ขั้นตอนการขับขี่เบื้องต้นที่ถูกต้องเท่านั้นเองฮะ
หรือว่าคุณผู้ชมจะติดตามข่าวสารการเปิดลงทะเบียน Riding Course
ใช่ครับ
จากทาง Motoholic ซึ่งมีเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตโฮลิกช็อป
อ๋อ
ครับผมในนั้นจะมีข่าวสารการลงทะเบียนว่าเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่เรียนสนามที่ไหนค่าลงทะเบียนเท่าไหร่เรียนอะไรบ้าง
ครับ
หรือทนไม่ไหวอยากจะรู้ว่ามันขี่ยังไงวันนี้ก็ เข้ามาเลยครับศูนย์ไหนก็ได้ตากสินยี่สิบสี่หรือวงเวียนพระรามห้า
อืม ที่ Motoholic ไม่ได้มีแค่มอเตอร์ไซค์ขายนะครับเรา มี Riding Course ให้ด้วยแล้วก็มีมิตรภาพดีๆคุณผู้ชมสามารถเข้ามาพูดคุยได้ครับสัปดาห์หน้าเจอกัน
ใช่ ครับ